เริ่มดูที่จังหวัดบุรีรัมย์กันก่อนคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งจะสึกจากการเป็นพระมาประมาณสักปีกว่าๆนะไปพบว่าถูกฟันเสียชีวิตในห้องน้ำลักษณะเนี่ยถูกพริกป่นสาดเต็มตัวเลยนะ
ค่ะ ใช่
นะแล้วก็ถูกฟันตามแขนตามขาตามหัวจนเสียชีวิตนะฮะกางเกงเนี่ยถกไปอยู่ที่บริเวณข้อเท้า
อืม
นะฮะก็สืบไปสืบมาจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุอยู่บ้านข้างๆกันนะเป็นหลานของเจ้าของบ้านนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรนะที่บ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่สิบสี่ตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีการไปเจอผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสงวนดามทองอายุสี่สิบหกปีนะก็เป็นชาวบ้านที่นี่แหละนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านของนายเลี่ยมกับนางอดซึ่งเป็นสองสามีภรรยากันนะฮะก็เป็นบ้านของอ่าลุงป้าคู่หนึ่งสภาพศพของนายสงวนเนี่ยนอนตะแคงอยู่ในโถส้วมข้างๆโถส้วมนะฮะในห้องน้ำนะไม่สวมเสื้อกางเกงยีนเนี่ยมันถูกถอดลงมาไว้ที่บริเวณ ข้อเท้าด้านล่างนะครับพื้นห้องน้ำเนี่ยมีเลือดเต็มไปหมดเลยนะส่วนที่ผนังเนี่ยเต็มไปด้วยรอยเลือดโอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างสยดสยองมากนะฮะสภาพศพเนี่ยถูกของมีคมฟันหลายจุดนะครับทั้งที่บริเวณท้ายทอยเนี่ยฉีกขาดไปถึงหูเลยนะแล้วใบหูเนี่ยก็หลุดออกไปด้วยนะมีรอยฟันที่ไหล่ที่แขนแล้วก็แผ่นหลังอีกสี่จุดแล้วตามร่างกายเนี่ยมันมีพริกป่นนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เลอะทั่วตามร่างกายเต็มไปหมดเลยนะฮะเสื้อผ้าก็เลอะพริกป่นพื้นห้องน้ำก็มีพริกป่นเต็มไปหมดกระจัดกระจายนะฮะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาพริกป่นไปสาดแล้วก็มีการฆ่าเขาแบบนี้
อืม
นะที่ประตูห้องน้ำก็ถูกงัดแงะด้วยของแข็งกรอนประตูมันก็หลุดออกไปด้วย
ค่ะ
นะฮะทีนี้ ตำรวจไปถึงเนี่ยก็ไปถามเจ้าของบ้านไปเจอคุณป้าเจ้าของบ้านชื่อว่านางอดอายุห้าสิบสามปีเขาก็บอกว่าโอ้ยช่วงสายของเอ่อวันก่อนเนี่ยนะนายคนเนี้ยก็มาดื่มเหล้านะเขาไปดื่มเหล้ามาจากร้านใกล้ๆบ้านของป้านี่แหละแล้วก็เดินมาเล่นที่ใต้ถุนบ้านสักพักออกไปใหม่ นะฮะต่อมาช่วงหัวค่ำเนี่ยผู้ตายเนี่ยมาขอกินน้ำที่บ้าน นะเธอก็บอกว่าเอาไปกินที่ครัวหลังบ้านได้เลยซึ่งอยู่ข้างๆห้องน้ำเนี่ย จากนั้นตอนตีห้าคุณป้าบอกนะฮะลงมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเจอว่านายสงวนเสียชีวิตในห้องน้ำแล้ว ตำรวจก็พยายามถามนะแต่ว่าสุดท้ายตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของคุณป้าคุณผู้ชมนะฮะก็เลยเค้นสอบทั้งคุณลุงคุณป้าเนี่ยสองสามีภรรยาสุดท้ายเค้นสอบหลายชั่วโมง นะฮะทั้งคู่ยอมบอกว่าใครเป็นคนลงมือก่อเหตุแล้วคนที่ลงมือนั้นน่ะก็เป็นหลานของเขาเอง นะฮะชื่อว่านายสิทธิศักดิ์สุรรำอายุสี่สิบสี่ปี นะฮะเป็นหลานแล้วบ้านอยู่ติดกัน นะจากนั้นก็อ่ะพอรู้ตัวเป็นหลานก็ไปคุมตัวบ้านอยู่ข้างกัน
อืม
ไปคุมตัวนายสิทธิศักดิ์มานะฮะสุดท้ายรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านายสงวนเอง
โอ้โฮ
แล้วทำไปเพราะอะไรอยากรู้ใช่ไหมอ่ะไปฟังจากปากเขาเลย
ค่ะ
มันแอบใส่ขี้มูกใส่ลูกแก้วผม
อืม
กินเกือบหมดแล้วผมยังเห็น
อืมโกรธตรงนั้น แล้วที่เราเห็นที่เราเห็นคาตาเนี่ยเราเห็นอะไร เห็นแล้วโกรธไหม
นะครับ
ในห้องน้ำเนี่ยเราโกรธหรือยังไงความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง อารมณ์เราเป็นยังไง
ก็เลยว่า ช่วงใจใหญ่พอดี
ใช่ไหม
ความแค้นอันเก่ายังคาอยู่
อืมแล้วทำไมต้องมีพริกในที่เกิดเหตุเพราะอะไร
เพราะว่ามันมันทำให้ผมมันเจ็บผมก็เลย
ต้องการยังไง
ทำให้มันแตก
แสบ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคาถาอาคมมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีต้องการให้เขาแสบ
ครับ
เจ็บแสบ
ครับ
นี่ค่ะนายสิทธิศักดิ์ก็ให้ข้อมูลแต่ทีนี้คุณผู้ชมคือสองประเด็นหลักๆที่เขาบอกว่าเขามาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องเก่าอดีตการนานโพ้นแล้วด้วยนะ
อืม
คือเรื่องของความแค้นฝังใจเพราะว่าเคยถูกผู้ตายเนี่ยถมน้ำลายใส่แก้วเหล้าอันนี้คือครั้งเก่า
ครับ
แต่อีกประเด็นนึงเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาโกรธแค้นแทนลุงของเขาเพราะว่าไปเห็นผู้ตายเนี่ยแอบเล่นชู้กับป้า
ใช่
เห็นมาหลายรอบแล้วด้วย
อืมแล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้เขาลงมือก่อเหตุถามว่าเอาแล้วใช้พริกพริกป่นทำไมมันมันเรื่องคาถาอาคมหรือเปล่าเขาบอกไม่มันเคยทำให้ผมเจ็บมันเลยต้องแสบ
อืม นี่ไงคือเขาบอกว่า
ก็เลยเอาพริกมามามาโรยก่อนที่จะฆ่าเขา
ใช่ เอออยากให้รู้สึกเจ็บแสบแค่นั้นเอง
เออ อืม
อืม
ส่วนความแค้นที่มันทำให้ก่อเหตุขึ้นมาเนี่ยนะเขาก็บอกว่าอย่างที่คุณอริยาบอกคุณผู้ชมไปว่าเขาเห็นว่านายสงวนไปเป็นชู้กับป้าเขาเขาก็รักลุงเขามากแหละจนกระทั่งคืนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นเลยว่านายสงวนเนี่ยกำลังพาป้าเดินเข้าไปในห้องน้ำ แล้วเหมือนจะไปมีอะไรกันตามที่เขาสงสัยก็เลยถือมีดไปนั่งรออยู่ข้างห้องน้ำสักพักกลับออกไปก่อนคิดได้เดี๋ยวไปเอาพริกป่นมาก่อน นะแล้วก็สาดกระปุกพริกเข้าไปในห้องน้ำ นะฮะเพราะว่าเขาก็คงคิดว่าทั้งทั้งนายคนนี้กับป้าต้องมีอะไรกันก็เลยสาดพริกป่นเข้าไปหวังจะให้ปวดแสบปวดร้อนอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
นะเสร็จปุ๊บไปตามลุงลุงนอนอยู่บนบ้านแล้วลุงก็ไม่เห็นกับตาว่าอ้าวนายสงวนกับป้าอยู่ด้วยกันนี่ในห้องน้ำก็เลยกระชากแขนป้าขึ้นไปบนบ้านทะเลาะกันอยู่บนบ้าน
อืม
ส่วนส่วนตัวนายสงวนกับทางด้านของหลานอยู่ตรงที่ห้องน้ำทั้งคู่นะฮะนะแล้วหลังจากนั้นนะฮะผู้ก่อเหตุก็เลยใช้มีดด้ามยาวที่ถือมาเนี่ยกระหน่ำฟันนายสงวนไปหลายทีที่หัวที่หูที่หลังเต็มไปหมดเลย
ใช่
จนนายสงวนเสียชีวิต
ทีนี้มันมีข่าวมาตอนแรกไงคุณทัศนัยว่าเนี่ยเข้าไปฆ่าตอนที่นายสงวนเนี่ยกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำไปก่อเหตุสาดพริกแล้วก็เอามีดฟัน
อ่า เพราะว่ากางเกงมันถูกถกลงมาใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าไม่ใช่เพราะที่กางเกงมันถูกถอดมาเพราะว่านายสงวนกำลังถอดกางเกงทำอะไรกับป้าเขาอยู่
อืม
เออก็เลยเป็นลักษณะแบบนั้น
ค่ะก็คือสรุปไม่ได้ฆ่าตอนที่นายสงวนกำลังนั่งปลดทุกข์นะ
อ่าถูกต้องสุดท้าย ก็ถามว่าทำทำไมเสียใจบ้างไหม นะสิทธิศักดิ์ตอบมาคำเดียวมันสมควรโดนแล้ว
อืม
มันทำให้ผมเจ็บมันเลยต้องแสบอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนะฮะคุมตัวนายสิทธิศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโอ้ชาวบ้านก็ไปมุงดูเหตุการณ์กันเยอะแยะมากมายแล้วครับนะฮะแต่ก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้นไม่มีการรุมประชาทัณฑ์สุดท้ายโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้บรรยากาศของวันนี้เนี่ยนะคะ ทางญาติผู้ตายเนี่ยก็มีการนิมนต์พระสงฆ์สี่รูป มีการให้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายสงวนที่หน้าห้องน้ำจุดที่เกิดเหตุ อันนี้มันก็เป็นเรื่องตามความเชื่อ แล้วก็มีการนำร่างของนายสงวนเนี่ยนะคะ มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านหลักเขต ก็ญาติพี่น้องก็เสียใจอะค่ะ พี่ชายของนายสงวนเนี่ยชื่อว่านายสะเอื้อง บอกว่าการกระทำของผู้ต้องหาคนนี้ถือว่ารุนแรงแล้วก็โหดเหี้ยมเกินไป ถ้าเกิดว่ามีเรื่องโกรธแค้นกันเนี่ยไม่พอใจอะไรกันเนี่ยก็น่าจะแค่ทุบตีสั่งสอนก็พอแล้วไหมไม่น่าจะฆ่าตายให้โหดเหี้ยมแบบนี้
อืม
แต่ส่วนตัวพี่ของผู้ตายบอกว่าไม่ขออาฆาตแค้นเพราะคิดว่ากรรมใครก็กรรมมันใครที่ทำแบบไหนแน่นอนจะต้องได้รับผลกรรมแบบนั้นส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากให้ตำรวจเนี่ยลงโทษไปตามกฎหมาย
ใช่ครับ
ทีนี้
นะ
ส่วนทางด้านพี่สาวก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าไม่ว่าน้องชายจะทำอะไรให้ไม่พอใจเนี่ยก็ไม่น่าจะถูกฆ่าตายแบบนี้ทางญาติก็ไม่อยากติดใจไม่อยากอาฆาตแค้นก็แล้วก็บอกว่าอยากให้ทางผู้ต้องหาเนี่ยมากราบขอขมาศพจะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมต่อกันอีกด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับส่วนข้อหาที่โดนไปเรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั้นตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญแล้วก็มีอัตราโทษสูงแล้วก็เตรียมจะส่งไปฝากขังพรุ่งนี้นะฮะส่วนทางด้านของสองสามีภรรยาลุงกับป้าเจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันนะเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการฆาตกรรมในครั้งนี้นะสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหานะบอกว่าทำเพียงคนเดียวก็เลยตอนนี้กันตัวลุงกับป้าไว้เป็นพยานซะก่อนนะครับจริงๆเนี่ยนะฮะผู้ตายเนี่ยนะครับเขาเคยบวชเป็นพระมานานถึงห้าปีนะอยู่ในวัดในตำบลสูงเนินอำเภอกระสังเพิ่งจะสึกมาปีกว่าๆกลับมาอยู่ที่บ้านคนเดียวนะเพราะพ่อแม่เขาเสียหมดแล้วนะพี่น้องก็แยกย้ายไปทำมาหากินไปมีครอบครัวใหม่ที่อื่นหลังจากสึกมาเอาแต่กินเหล้าครับแล้วก็จริงๆแล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนไอ้เรื่องของการเป็นชู้กับป้าเราก็ยังไม่มั่นใจว่าจริงเท็จตามที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่านะรอให้ตำรวจสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ